คนเลี้ยงลูกผีกองกอย หนึ่งกับมะปราง สองสามีภรรยาแต่งงานกันมาหลายปีแล้ว แต่ไม่มีลูกสักที ทั้งสอง สิ้นเนื้อประดาตัวจากการทำธุรกิจ แต่ก็ยังพอมีเงินเหลืออยู่บ้าง จึงมาซื้อที่ดินเพื่อทำไร่อยู่ต่างจังหวัด ปลูกกระท่อมหลังเล็กๆกลางไร่ไว้อยู่อาศัย ท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงบ กลางดึกของคืนหนึ่ง ขณะที่สองสามีภรรยากำลังจะหลับ ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของคนกำลังไล่ล่าอะไรบางอย่างผ่านมาตรงหลังกระท่อม จึงแอบดูและเห็นว่านายพรานใช้ปืนออกล่าตัวอะไรบางอย่าง ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับลิงตัวใหญ่ มันกระโดดหนีเข้าไปในป่า แต่นายพรานก็ยังคงตามสัตว์ตัวนั้นไปเรื่อยๆ จนลับสายตา สองสามีภรรยาคิดว่าคงเป็นเรื่องปกติที่จะมีนายพรานมาล่าสัตว์ เพราะไร่ของพวกเขาอยู่ติดป่าที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ ระหว่างนั้นหมาที่เลี้ยงไว้ก็เห่าเสียงดังไม่ยอมหยุด อยู่ตรงพงหญ้าหลังกระท่อม พวกเขาสงสัยจึงออกไปดูและพบว่ามีสัตว์ชนิดหนึ่งตัวเล็กเท่ากับแขน มีขนสีดำขึ้นตามตัว ดวงตาสีแดงกลมโต ปากค่อนข้างใหญ่ แต่มีขาเพียงข้างเดียวเท่านั้น มันนอนนิ่งอย่างน่าเวทนา
พี่หนึ่ง นี่มันตัวอะไรกันน่ะ
มันดูคล้ายๆพวกลิงเนี่ยหรือว่าที่เราเห็นเมื่อกี้จะเป็นแม่ลิงที่เอาลูกมาซ่อนไว้ไม่ให้นายพรานเห็น
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็น่าสงสารนะพี่ แม่ของมันคงถูกนายพรานไล่ล่า แต่มันกลัวว่าลูกมันจะตาย ก็เลยเอามาซ่อนไว้
หนึ่งได้อุ้มสัตว์ประหลาดตัวนี้ขึ้นมา ก็พบว่ามันยังมีชีวิตอยู่ เพราะมันยังมีลมหายใจนั่นเอง เขาตรวจดูรอบๆร่างกายของมัน ก็ไม่พบร่องรอยของการบาดเจ็บ
โธ่เอ้ย น่าสงสารจริงๆ ตัวยังเล็กอยู่แท้ๆ ยังต้องมาพรากจากแม่อีก
แล้วเราจะทำยังไงกันดีอะ
ฉันว่าเลี้ยงมันไว้ก่อนดีกว่าพี่ แต่ช่วงนี้เราต้องซ่อนมันไว้ให้ดี เพราะถ้านายพรานย้อนกลับมาเห็นเข้า อาจจะเอาไปขายก็ได้
ว่าแล้วสองสามีภรรยาก็ได้รับเลี้ยงดูสัตว์ประหลาดที่ไม่แน่ใจว่าแท้จริงแล้วมันคือลิงหรือตัวอะไรกันแน่ แต่พวกเขาก็ยังคงคิดว่ามันน่าจะเป็นสัตว์ป่าที่พิการ เพราะมีขาข้างเดียว แต่ถึงกระนั้น พวกเขาก็ไม่ได้รังเกียจมันเลย กลับเมตตาเลี้ยงดูมันเป็นอย่างดี จนเกิดความผูกพันรักใคร่เหมือนกับลูกแท้ๆ ไม่ว่ามันชอบกินอะไร พวกเขาก็จะหามาให้ โดยเฉพาะปลาสดๆที่มันชอบกินอย่างมาก จนกระทั่งคืนหนึ่ง มีเสียงกระโดดเป็นจังหวะเข้ามาใกล้ๆกับกระท่อม หมาที่เลี้ยงไว้ก็ส่งเสียงเห่าหอนไม่ยอมหยุด ทำให้สองผัวเมียต้องค่อยๆย่องออกมาดู เพราะเกรงว่าจะเป็นโจรผู้ร้าย แต่พอได้เห็นตัวเป็นๆเท่านั้น ก็ทำให้พวกเขาแทบจะหยุดหายใจ เพราะหน้าตาท่าทางของมัน น่ากลัวมาก มีขนดำขึ้นตามตัว ดวงตาสีแดงกลมโต ฟันมีขนาดใหญ่และแหลมคม ที่สำคัญคือ มันมีลักษณะเหมือนกับตัวที่เขาได้เลี้ยงไว้ แต่ก็น่าประหลาดใจ ที่มันดูน่ากลัวกว่ามาก
มัน มันใช่ตัวเดียวกับที่เราเห็นเมื่อหลายเดือนก่อนไหมพี่
น่าจะเป็นตัวเดียวกัน
แสดงว่านี่คือแม่ของเขาใช่ไหม
น่าจะใช่ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันดูน่ากลัวกว่าตัวลูกของมันอีก กองกอยตัวแม่ไม่รีรอ เพราะได้กลิ่นลูกของมัน จึงกระโดดเข้ามา เมื่อประจันหน้ากับสองผัวเมีย มันจึงแยกเขี้ยวใส่ เป็นการขู่ให้หลบออกไป ส่วนลูกกองกอยได้กลิ่นผิดปกติ จึงกระโดดออกมา ทันทีที่กองกอยตัวแม่เห็นลูก ก็กระโดดเข้ามาหา หวังจะคว้าตัวออกไป แต่ลูกของมันกลับไม่ยอม แอบไปหลบอยู่ด้านหลังสองผัวเมียคู่นั้น กองกอยตัวแม่ไม่พอใจ เพราะคิดว่าสองผัวเมียจะแย่งลูกของตนเอง มันทำท่าจะกระโดดกัด ลูกผีกองกอยก็ออกมาขวางเอาไว้เพื่อปกป้องสองผัวเมีย และพยายามทำร้ายผีกองกอยตัวแม่ เพราะมันไม่รู้ว่านั่นคือแม่ของมันเอง ระหว่างที่ชุลมุนอยู่นั้น ก็มีเสียงหัวเราะดังขึ้น พร้อมๆกับการปรากฏตัวของนายพรานคนเดิม ที่เคยล่าผีกองกอยเมื่อหลายเดือนก่อนนั่นเอง ทำให้กองกอยตัวแม่หวาดกลัว <laughs> นางผีกองกอย ในที่สุดเอ็งก็ออกมาจากถ้ำจนได้ คราวที่แล้วกระสุนลงอาคมของข้าคงจะทำให้เอ็งบาดเจ็บเจียนตาย ก็เลยแอบอยู่ในถ้ำไม่ยอมออกมาสักที อะไรนะ นี่คือผีกองกอยงั้นเหรอ พวกเอ็งสองผัวเมียคงจะเป็นคนในเมืองสินะ ไม่ใช่คนป่าคนดอย ก็เลยไม่รู้ว่าที่เอ็งเลี้ยงอยู่เนี่ย ก็คือลูกของผีกองกอย สองผัวเมียตกใจมาก ที่รู้ว่าแท้จริงแล้ว สัตว์ป่าที่พวกเขาคิดว่าเป็นประเภทเดียวกับลิง คือผีกองกอยนั่นเอง พวกเอ็งไม่ต้องกลัวหรอก คราวนี้นอกจากข้าจะจัดการกับแม่ของมันแล้ว ข้าจะจัดการกับลูกของมันด้วย เพราะถ้ามันเติบโตขึ้นมากเท่าไหร่ อิทธิฤทธิ์ของมันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นมากเท่านั้น สัญชาตญาณของความเป็นผีก็จะสำแดงออกมา แล้วพวกเอ็งก็จะถูกมันทำร้าย สองผัวเมียหันมองหน้ากัน ใจชักจะเริ่มหวั่นๆกับคำพูดของนายพราน แต่เมื่อมองตาของผีกองกอยตัวน้อยแล้ว ก็รู้สึกรักและสงสารจับใจ พวกเขาจึงไม่ยอมให้นายพรานทำร้ายผีกองกอยเด็ดขาด ในขณะที่นายพรานก็รีบชิงตัวผีกองกอยตัวลูกมาไว้กับเขา และขู่ไม่ให้คนอื่นเข้าใกล้ เพราะนายพรานจะต่อรองกับผีกองกอยตัวแม่ เพื่อให้มันเอาสมบัติในถ้ำมาให้กับเขาเพียงผู้เดียว นางผีกองกอย ถ้าเอ็งไม่อยากให้ข้าทำร้ายลูกของเอ็ง และอยากได้ลูกของเอ็งกลับไป เอ็งก็ไปเอาสมบัติในถ้ำมาให้ข้าซะดีๆ เออนี่มันอะไรกันนะ ผีกองกอยมีสมบัติมากมายงั้นเหรอ พวกเอ็งไม่รู้อะไรซะแล้ว ผีกองกอยนี่แหละ เป็นผีที่มีสมบัติเงินทองมากมาย คราวที่แล้วข้าไล่ล่ามัน หวังจะไปเอาสมบัติ แต่มันกลับไม่ยอม ขณะที่นายพรานต่อรองกับผีกองกอยตัวแม่ แต่ก็ไม่เป็นผล เพราะมันรู้ดีว่าหากเอาสมบัติมาแลกกับลูก ทันทีที่ได้ลูกคืน นายพรานก็จะจัดการมันกับลูกอยู่ดี หนึ่งกับมะปรางเห็นเหตุการณ์ไม่ค่อยจะดี จึงซุบซิบกันอยู่สักครู่ พวกเขาหันมองตาของกองกอยตัวน้อย เหมือนส่งสัญญาณให้ทำอะไรบางอย่าง กองกอยตัวน้อยที่ถูกนายพรานอุ้มไว้ จึงกัดเข้าที่แขนของนายพราน ทำให้นายพรานเจ็บปวดอย่างมากจนต้องปล่อยตัว มันรีบกระโดดมาอยู่ด้านหลังของสองผัวเมีย นายพรานโกรธมากที่ถูกผีกองกอยกัด และเห็นว่าสองผัวเมียกำลังปกป้องผีกองกอย จึงชักปืนออกมาจะยิง แต่ยิงเท่าไหร่ก็ยิงไม่ออก เพราะมีแสงสีทองประหลาดออกมาจากหน้าอกของหนึ่ง นี่มันอะไรกันวะ ทำไมถึงยิงไม่ออกอ่ะ หรือว่าเอ็งมีวิชามหาอุด ใช่ ตะกรุดที่ผมห้อยอยู่เนี่ย คือตะกรุดมหาอุด ไม่ว่าจะเป็นกระสุนอะไร ก็ทำอันตรายผมไม่ได้ แสงสีทองจากตะกรุดมหาอุดที่พวยพุ่งออกมา ทำให้นายพรานตกตะลึงอย่างมาก แต่นายพรานก็ไม่ยอมเสียหน้า หันกระบอกปืนไปที่ผีกองกอยตัวแม่ แต่หนึ่งก็เอาตัวมาบังไว้ ทำให้ยิงเท่าไหร่ก็ยิงไม่ออก จนกระทั่งกระบอกปืนแตกในที่สุด คราวนี้ผีกองกอยตัวแม่ได้ที จึงเป็นฝ่ายกระโดดไล่ล่านายพราน ทำให้นายพรานกลัวจนวิ่งหนีป่าราบออกไปจากเขตป่าในที่สุด ผีกองกอยตัวแม่ จึงย้อนกลับมาหาลูกของตัวเอง แม้พวกเขาจะสื่อสารกันด้วยภาษาไม่ได้ แต่สามารถสื่อสารกันทางจิตได้ ทำให้กองกอยตัวน้อยรู้ว่านี่คือแม่แท้ๆของตนเอง เราคงต้องยอมปล่อยให้เขาไปใช้ชีวิตกับแม่แท้ๆของเขาแล้วนะ
คงต้องเป็นอย่างนั้นแหละพี่ ถึงเราจะรักเขามากแค่ไหน แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง เราก็อยู่กันคนละภพภูมิ
ผีกองกอยตัวแม่ ได้สื่อสารมายังสองผัวเมียผ่านแววตา กิริยาท่าทาง ซึ่งเป็นคำขอบคุณ ที่พวกเขาเลี้ยงดูลูกกองกอยเป็นอย่างดี สองผัวเมียจึงไปส่งลูกกองกอยที่ถ้ำ ผีกองกอยตัวแม่ ซาบซึ้งในน้ำใจมาก จึงได้มอบสมบัติให้กับหนึ่งและมะปราง เป็นแก้วแหวนเงินทองของมีค่ามากมาย เพื่อตอบแทนที่พวกเขา ได้เลี้ยงดูลูกของมัน และยังช่วยชีวิตของมันกับลูก ให้พ้นภัยร้ายของนายพรานอีกด้วย หลังจากร่ำลากันแล้ว สองผัวเมียก็กลับมาที่ไร่ แก้วแหวนเงินทองต่างๆที่ผีกองกอยให้มา ได้แปรสภาพเป็นเงินเพื่อนำมาลงทุนทำไร่ ทำให้พวกเขาสามารถลืมตาอ้าปากได้อีกครั้ง แล้วถ้าคุณเป็นหนึ่งกับมะปราง จะกล้าช่วยเหลือลูกผีกองกอย และนำกลับมาเลี้ยงหรือไม่ ไม่แน่ ป่าแถวบ้านคุณ อาจจะมีผีกองกอยอยู่ ก็ เป็น ได้ ฝากกดติดตามพวกเรากรุผี ทรี ดี กันเยอะๆนะครับ ทีมงานจะตั้งใจทำ และพัฒนาช่องกรุผีต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ